ไม่อยากเป็นโรค เอ็น ซี ดี เอส ต้องปรับพฤติกรรมแบบนี้ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยเป็นโรค เอ็น ซี ดี เอส หากไม่อยากป่วยต้องปรับพฤติกรรมแบบนี้ หนึ่ง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบ ห้า หมู่ เน้นการรับประทานผักและผลไม้ สอง ลดการบริโภคอาหารรสจัดทั้งรสหวาน เค็ม มัน สาม งดสูบบุหรี่ สี่ เลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์ ห้า ลดน้ำหนักในผู้ที่มีน้ำหนักเกิน หก ออกกำลังกายเป็นประจำ เจ็ด ผ่อนคลายความเครียด แปด พักผ่อนให้เพียงพอ เราสามารถกำหนดตัวเองได้ว่าร่างกายควรทำอะไรให้สุขภาพจิตและสุขภาพกายดี เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมชีวิต และการป้องกันที่ดีที่สุด คือการหยุดพฤติกรรมเสี่ยง และปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่ ให้ห่างไกลจากกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี เอส